สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทีมงานหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยและก็รวยมากๆนะคะ <laughs> โอ้ยเป็นยังไงกันแน่พี่น้องสาวผู้ดีเถื่อนบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยค่ะมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศของอีหลาน้อยน้องเนรินาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คลิปนี้ก็ถ่ายมื้อวานกับมื้อนี้ค่ะมื้อนี้น้องก็ครบน้องครบจักมื้อสิบเอ็ดมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะเกิดได้สิบเอ็ดมื้อแล้วเนรินา <laughs> เพิ่นก็เลี้ยงง่ายง่ายพี่น้องมีแต่นอนยามเว็นนี่นอนเบิดมื้อค่ะยามคืนเพิ่นก็ลุกขึ้นมาเล่นกะสาดก็อยากหอบลูกก็ต้องเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ <laughs> สาวผู้ดีเทื่อนก็เลยเก็บภาพบรรยากาศของน้องมาให้เบิ่งค่ะถ่ายไว้มื้อวานกับมื้อนี้ครบสิบมื้อสิบเอ็ดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมื้อวานนี่หมอเพิ่นก็มามาตรวจวันจันทร์ค่ะหมอพยาบาลที่ดูแลหลังคลอดแหมค่ะทางนี้เพิ่นสิดีอย่างหนึ่งก็คือมีอั่นพยาบาลมีพนักงานพยาบาลเพิ่นออกมาติดตามประเมินพัฒนาการของแม่และลูกเนาะค่ะเนาะตรวจสุขภาพเช็กสุขภาพของแม่และลูกหลังคลอดเพิ่นก็มาบ้านเลยค่ะพี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งแผลของแม่แล้วก็เบิ่ง
หืม <laughs> จะกินหนังลูก
พัฒนาการของลูกล่ะค่ะน้องเนรินมื้อวานนี่ก็น้ำหนักบ่ขึ้นค่ะพี่น้อง
หืม เอ้ย ดูแก้มแล้วดูเหนียงก่อนว้ายหนูง่วงแล้ว
หมอเพิ่นก็ ว่ารอเบิ่งมื้ออื่นวันพุธเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นเพิ่นก็สิมาอีก
ดูเหนียงหนูก่อน
เพิ่นก็สิมาชั่งน้ำหนักก็แล้วก็สิมาให้มาหัดให้สาวผู้ดีเทื่อนอาบน้ำให้น้องเนรินค่ะเพราะว่าสะดือเพิ่นหลุดแล้วมื้อวานนี่ทางนี้อั่น
ฮะ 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 หืม
สายสะดือหลุดแล้วเพิ่นจั่งให้อาบน้ำให้ลูกเนาะพี่น้องเนาะจั่งบ้านเฮานี่ลูกหลานสาวผู้ดีเทื่อนนี่
ฮะ ฮะ เอ
ออกจากก้น้แม่มาจั่งซี้หมอพาไปอาบน้ำเลยเด้อพี่น้องบัดทางนี้เพิ่นละอั่นให้สายสะดือหลุดก่อนนะคะเนาะมื้ออื่นสาวผู้ดีเทื่อนก็สิได้อาบน้ำให้น้องเนรินแล้วค่ะสาวผู้ดีเถื่อนก็ลงคลิปไว้ก็บ่ทันได้ตอบคอมเมนต์เบิดเด้อค่ะเด้ออย่าฟ้าวเครียดอย่าฟ้าวขมให้สาวผู้ดีเถื่อนวิถีแม่ลูกอ่อนก็จั่งซี้ล่ะค่ะตื่นขึ้นมาซุมื้อนี้ก็ฟ้าวตั้งแต่นำลูกเด้พี่น้องถามว่าอยากหอบสาดตีลังกาคือเก่าบ่มันก็อยากอยู่
ย ฮะ เนรีนะ
ช่วงมื้อวานมื้อก่อนนี่สาวผู้ดีเถื่อนมีเวลาว่างก็ทยอยไปหาเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นมากดติดตามผู้เพิ่นมานี่สาวผู้ดีเถื่อนก็ไปตามคอมเมนต์ให้เพิ่นไปกดติดตามให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเถื่อนก็สิไปช้าแหน่จักหน่อยล่ะค่ะช่วงนี้ช้าบ่แม่นจักหน่อยล่ะค่ะช้าคักเลยล่ะค่ะขนาดลงคลิปไว้ก็ยังบ่ทันได้มีอั่นเวลาตอบคอมเมนต์เลยพี่น้องเอ้ย มันสิสี่ทุ่มบ่เด้ลูก หือ อีกสิบนาทีก็สี่ทุ่มแล้วนี่ นอนได้แล้ววะ หือ นอนได้แล้ววะ หือ หิวอีกติ หือ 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 เอาลุกแล่นเบิ่ง <laughs> เอ๊ะ หือ มันสิสี่ทุ่มแล้วเด้หนู อีหนูบ่นอนติลูก มันดึกแล้วเด้ สี่ทุ่มสิสี่ทุ่มแล้วนี่ อีกสิบนาทีนี่ หือ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย หือ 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 สำหรับสาวผู้ดีเถื่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้ไปอ่านทุกๆคอมเมนต์อีหลีค่ะ
ลูกกินนมก่อนอีหนู
ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์อีหลี
เนรีนา
ขอบคุณทุกๆความรู้สึกอีหลีค่ะพี่น้อง
ลูกกินนมก่อนลูก มันบ่ายสองบ่ายสามแล้ว
มันบอกบ่ถูกแหมค่ะต่างบ้านต่างเมืองมาจั่งซี้
บ่แอล่ะ
มามีเพื่อนทางโลกโซเชียลเนาะค่ะเนาะ
ยามคืนเราบ่อยากนอนยามเว็นเราบ่อยากตื่น
ในชีวิตจริงอาจจะเดียวดายแต่มีความสุขในโลกโซเชียลเด้พี่น้องอีหลี
ลุกมากินนมกันแล้วนี่ หนู เนรีนา
ในชีวิตจริงอาจสิ อยู่กันกับลูกกับ
ลุกลุกลุกมากินนมก่อนค่อยนอนต่อ เปลี่ยนแพมเพิร์สเร็วๆ
อยู่กับลูกกับผัวจั่งซี้แหมพี่น้อง อืม พ่อเพิ่นก็เฮ็ดแต่งานค่ะ ไปเปิดร้านทุกมื้อ ถ้าบ่เปิดก็ ถ้าเราหยุดร้านนำ เงินมันก็หยุดไปนำเนาะพี่น้องเนาะ แนวเรา
อ่ะลุกติล่ะ
แนวเราค้าขายแหมค่ะ ถ้าเราเปิดทุกมื้อเราก็ได้ทุกมื้อ บ่ได้น้อยเราก็ได้หลาย ซามหาได้เนาะค่ะ ก็ให้พ่อเพิ่นไปเฮ็ดไปหาก่อน สาวผู้ดีเทื่อนก็อยู่กับลูกท่าล่ะค่ะ มันก็บ่ได้ลำบากอิหยัง ลูกก็บ่ยากบ่หยัง กินแล้วเพิ่นก็นอนจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ท่านอนประจำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ <laughs> ท่านอนประจำเพิ่น ช่วงนี้ก็น้ำหนักเพิ่นก็ลดค่ะพี่น้อง เห็นว่าแก้มใหญ่ใหญ่จั่งซี้น้ำหนักก็ลดเด้อค่ะ ถามว่าสาวผู้ดีเทื่อนก็กังวลบ่ก็กังวลล่ะค่ะ เครียดพู้นล่ะพี่น้อง ถึงขนาดเครียดพู้นล่ะค่ะ ย้านลูกเป็นนั่นเป็นนี่ ย้านหลายหลายอย่างล่ะค่ะ คิดไปทั่วไปทีปล่ะ แนวคนเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งลูกเราก็เว้าบ่ได้ บอกความรู้สึกเจ็บปวด บอกความต้องการของเราบ่ได้ แต่ว่าหมอเพิ่นก็ว่าก็รอเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยล่ะค่ะ รอเบิ่งไปจนถึงอายุจะครบหนึ่งเดือนพู้นล่ะ จั่งอันนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะเนาะ ขอบคุณพี่ทีมงานหอบสาด เอื้อยวาเนซ่า เจ้มือหยินของเรา เอื้อยไพ แล้วก็หลายหลายคน น้องบีน่า น้องพอดเนาะค่ะเนาะ หลายหลายคนล่ะค่ะ หลายหลายคนเลยค่ะ คุณยายตุ๋ยปากเซ คุณป้ามาลีเนาะค่ะเนาะ เอื้อยหน่อย พยาบาลคนสวยของเราค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆคนอีหลีค่ะ ขอบคุณบ่ฮู้ว่าสิขอบคุณจั่งใด ขอบคุณในความห่วงใย ขอบคุณมิตรภาพ ผ่านตัวหนังสือเนาะค่ะเนาะ ความรู้สึก ตัวหนังสือที่มีความรู้สึกค่ะ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณความรู้สึกผ่านตัวหนังสือเนาะค่ะเนาะ ตัวหนังสือที่มีความรู้สึกจั่งใดกะ คลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ จั่งใดกะทุกๆคนก็ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ พี่น้อง พ้อกัน อี พี หน้า ถ้ามีเวลาสาวผู้ดีเซินสิมานั่งเว้าฝอยแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะให้ฟังอีกคือเก่านะคะเนาะ คลิปนี้ อี พี นี้ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อจ้า